สวัสดีครับเจอกันกับอั้มงัยเช่นเคยนะครับวันนี้ พามาชม บรรยากาศยามเย็นนะครับฝนก็ จะตกนะครับ พามาดู โอ้รถในตำนานนะครับ โอ้ถ้าใครยัง สมัยยุค90นี่ใครยังจำกันได้นี่โอ้ สุดยอดเลยครับของเขาเลยครับเนี่ย Suzuki Love RC 80ครับผม โอ้ จัดจ้านยามมันนอกครับถือว่าโอ้ พอได้ครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าเจ้าของรถนะครับ นี่ครับหน้าเจ้าของรถครับ เสียจังนะครับโอ้ใจมันรักครับ ทำอะไรบ้างครับเนี่ยทำอะไรบ้างครับ
เริ่มจากชุดบนเลยนะครับ
ชุดบนครับชุดบน
ประกับ X4 ครับ
โอ้ เท่าไหร่ครับตอนซื้อมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
เพื่อนให้ฟรีครับ
โอ้เพื่อนให้ฟรีโอ้โหสุดจัดครับ ดี อย่างนานี่ดี เอา
เป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับ
ไฟโปรเจคเตอร์อู้ยไฟโปรเจคเตอร์นี่แพงกว่ารถจริงนะครับโอ้สุดยอดเลยครับ โอ้เดี๋ยว ผมจะเปิดไฟเปิดอะไรตอนท้ายคลิปนะครับอ่ะเดี๋ยวรีวิวไว้เรื่อยๆครับ บางคนครับบางคนครับ
เจาะไล่เบาครับ
โอ้เจาะไล่เบาครับ ไม่ใช่เก็บของเก่าเขามาใส่นะครับ
ครับ
โอ้ รู้แล้วครับ
โลของดีแม็กครับ
โอ้โลดีแม็กครับไม่ใช่วีโก้นะครับดีแม็กครับ
ครับ
ยังครับ
เป็น54/100ครับคาเมล้
โอ สุดจัดครับ
ไลไฟ
โอ้ ลายไฟครับลายไฟ
ครับ
โชคครับหลุดกี่นิ้วครับเนี่ย
ประมาณ4 นิ้วครับ
โอ้หลุด4 นิ้วโอ้ถ้าหลุดเยอะกว่านี้ก็ตำค้างแตกแล้วครับโอ้สุดยอดครับ โอ้คาบูเลยครับ
เป็นคาบูเดสครับ
โอ้คาบูเดตโอ้สุดยอด
หมวกกองครับ
โอ้หมกกองครับโอ้ ถ้าหมกกว่านี้ก็กินได้แล้วครับนี่ห่อหมกครับ
ยางมะขาวครับเนี่ย
โอ้ลูกยางปากตาโอ้อยากโชว์ครับ ซื้อมาจากไหนครับนี่
ร้านตั้มไหลแต่งครับ
โอ้ตั้มอะไรแต่งนี่ครับติ๊กเกอร์ครับตั้มอะไรแต่งครับ เซ็นได้ครับสปอนเซอร์ใหญ่ครับ เฟรมแล้วครับ
เป็นเฟรมปลาวานครับ
อ๋อ เดี๋ยวครับ สวิงอาร์มครับ
ปลาวานครับ
โอ้ปลาหวานโอ้สุดยอดครับ ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ยืมเพื่อนใส่ครับ
โอ้ยืมเพื่อนใส่ครับ ท่อละครับ
ท่อเดิมครับ
ท่อเดิมอ๋อโช้คละครับ
โชว์เป็นโชว์อ่ะ20A ครับ
โอ้โหสุดยอดครับนี่ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
300ครับ
300โอ้โห สุดยอดครับรถเสียจังครับ โอ้วันนี้จะมา โอ้ สุดยอดเลยครับสีเขียวนี่เขียวแพนทีนนะครับ แถวบ้านเรียกเขียวหัวเป็ดครับ ท้ายแล้วครับท้ายแล้วครับ
งานดิบครับ
โอ้งานดิบดิบจริงๆครับ
ลอกสี ลอกสี
โอ้ดิบกว่านี้ก็กินไม่ได้แล้วครับ โอ้นี่ครับสปริงขาตั้งครับโอ้รุ่นนี้ หายากนะครับงานดิบครับ สเตอร์เท่าไหร่ครับนี่
14 30ครับ
โอ้ยตีดเลยครับวิ่งได้เท่าไหร่ครับนี่
มาพบ GPS ครับ
โอ้106 GPS นะครับโอ้ยหาตัวจับอยู่นะครับตอนนี้ครับ Suzuki RC 100 RC 80หาตัวจับมาเลยครับ เดี๋ยวเราจะ ให้ดู ไฟฟังเสียงกัน นิดๆหน่อยๆนะครับพอหอมปากหอมคอครับ ให้เจ้าของรถสตาร์ทเลยครับสตาร์ทมือหรือสตาร์ทตีนครับ
ตาเองครับ
อ๋อสตาร์ทตีน
ต้องเบิ้ลครับ
เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ โอ้โหนี่ครับ ไฟหน้านี่แพงก็รถนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ ขอฟังเสียงสัก เบิ้ลตัดนะครับเบิ้ลตัด เอาเลยเบิ้ลตัดนะครับ <laughs> พอหอมปากหอมคอนะครับ โอ้ครับผมคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม